หนึ่งแสนล้าน
สวัสดีครับเพื่อนๆ
หนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน
อืม
ก๋วยจั๊บยวน แม่อีพิม
อืม
นี่ไง
เออเพราะว่าเพราะว่า
หม้อร้อนครับผม
ใครเดือดร้อนเราทำเรื่องกู้ได้
เออ
กู้มาใช้ก่อนนะ
อืม
ครั้งแรกเนี่ย
อืม
เอาละเอาละ
อืม เอาละเอาละตีเอาเลยเนี่ย
คิดก่อน
ยังไงวะเนี่ย
คิดว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก่อน
ทำแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย แกะเครื่องปรุงใส่ก่อน
แต่ว่า ต้อง ต้องมีที่ว่าจำเป็นนะ
จำเป็นนะ
เออต้องดึงออกมาใช้ก่อนได้เงินที่เราสะสมอ่ะ
อืม
อืม
แกะเครื่องปรุง ใส่ก่อน ทุกอย่าง อืมแบบนี้เหรอ
ดึงแล้วต้องใช้หนี้ยังไงหรือเปล่าหรือว่าดึงไปแล้วก็ ส่วนที่ว่าตอนแกะแกะปุ๊บก็ เงินส่วนที่จะต้องจ่ายก็คือลดไปหรือเปล่า
เออใช่
มันต้องดูก่อนต้องรอให้มันมีใครกู้ก่อนนะมาก่อน
อืม
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม อืม คุณต้องทำแบบนี้แน่นอนเลยใช่ไหม โอเค แล้วเราก็เอานี้ออก แล้วเราก็นี้ วางใส่แล้วเทน้ำใส่แล้วโอเค เออ
น้ำยังไม่เดือดใจเย็น
ไม่ใช่ มันมีน้ำนั่นน่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อก็มี ไอ้ก้อนร้อนๆน่ะเหรอ
ใช่ไหมเพื่อนๆน่าใช่นะแบบนี้ หรือเปล่าไม่รู้อ่ะใส่แม่งไปเลย
ระวังมึงได้กินเส้นกรอบคือกูเด้อ
ใส่น้ำแค่ไหนวะเนี่ย
นะ
นี่
เทลงไปเลย เฮ้ยมึงแกะนี่หรือยังอ่ะ
มันต้องแกะด้วยเหรอวะ
แกะดิ
เฮีย
สัตว์
มันต้องแกะด้วยเหรอ
แกะ ไป
เอองูครับครั้งแรก
เฮ้ยมึงภาษาเทศแบบต้องขำ
ครั้งแรกครั้งแรก
นั่นแหละ
โอ้ตอนแรกมันจะไม่แกะหาเลย อ่ะเทน้ำใส่ใช่ไหมครับผม ใส่เยอะไหมเนี่ย
ใส่อีกใส่ได้ไร
พอหรือมั้ง
เอาวะเอาวะเอาวะ
เออ
อย่าน้ำบ่พอดิวะ
ใช่ไหม
เออ
ปิดฝา
ฟ้า
รอ
ล้อระเบิดตุ้ม
รอสุกครับเพื่อนๆ โอเค ไปกินก่อนเด้อบ๊ายบาย ทุกคนมันกินได้หรือยังเนี่ย มันต้องทำไงต่อ น้ำมัน มันมีเสียงอยู่เลยอ่ะ กินได้หรือยังวันนี้ ครั้งแรกแล้วเนี่ย ทุกคนฟังเสียงนี่ได้ยินเสียงไหม ดูเสียง โอ้ อ้าวสุกร้อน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  โอ้โห ว้าว มันสุกจริงๆนะเนี่ย
สุกหรือว่าสุก
ว้าวสุกแล้วครับเพื่อนๆรับประทานได้ โอ้มาชิมนะผม ก๋วยจั๊บยวนแม่อีพิม มาชิมกัน อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย น้ำเข้มข้น โอ้ เส้นครับผมมาลองเส้นกัน อืม เส้นเหนียวนุ่ม หมูยอได้เยอะ อืม อร่อยครับ อร่อยมาก อืม อร่อยใช้ได้ สุดยอด โอ้ ชิมกันผม อืมก๋วยจั๊บแม่ไอพิมพ์ ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมอร่อยมากครับผม ขายทุกอย่างเลยเนาะจากกระเบือยันเรือรบ
ไม่รวยไม่รู้จะว่าไง
อืม อืม อร่อยครับผม ผ่าน